ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ งานของกระทรวงพมจากการที่อาทิตย์ก่อนนะครับเราได้มีการเปิดโครงการนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุนะครับจากการที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กระทรวงพมเราจะเน้นในมิติเรื่องสูงอายุผู้สูงอายุนะครับที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอย่างรวดเร็วทุกๆปีนะครับดังนั้นถัดจากโครงการนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุแล้วนะครับเรายังจะต้องดูแลนะครับมีเรียกว่าบุคลากรในการที่จะช่วยกันทำงานเพิ่มเติมดังนั้นขณะนี้ทางกระทรวงพมเราครับจะจัดโครงการอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุเบื้องต้นนะครับโดยใช้เวลาอบรมเพียง สิบแปด ชั่วโมงนะครับไม่เหมือนกับตอน สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงของนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุนะครับใช้เวลาประมาณ สาม วันนะครับวันละประมาณ หก ชั่วโมงแล้วก็เราวางกลุ่มเป้าหมายไว้ก็คือเป็น อาสาสมัครนะครับหรือผู้สนใจที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับจากความหวังที่เราคิดว่า คนในครอบครัวครับควรจะได้มีโอกาสดูแลผู้สูงอายุนะครับและผู้สูงอายุเองก็น่าจะได้รับความสะดวกสบายใจมาครับมากกว่าใช้จะให้คนอื่นมาดูแลนะครับดังนั้นเราก็เลยเปิดโครงการนะครับในการที่จะอบรมผู้ดูแลการดูแลผู้สูงอายุเบื้องต้นนะครับให้กับเยาวชนแล้วก็คนที่สนใจนะครับตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเพื่อที่ว่า แต่ละคนนั้นจะได้มีโอกาสครับดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านตัวเองเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าปู่ย่าตายายนะครับซึ่งในการอบรมแบบนี้นะครับเราจะมีทั้งหมดหลายหมวดวิชาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรู้ทั่วไปเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องการ ทักษะในการดูแลนะครับว่าจะต้องปฏิบัติผู้สูงอายุอย่างไรนะครับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับว่าถ้าหากว่าเกิดล้มลงไปหรืออุบัติเหตุนะครับเบื้องต้นนั้นเราจะดูแลกันได้อย่างไรแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโรคประจำตัวนะครับที่พบบ่อยในผู้สูงอายุและแนวทางในการที่จะดูแลผู้สูงอายุในระยะยาวนะครับซึ่งการทำแบบนี้เราคิดว่าปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเราจะมีอาสาสมัครอยู่ประมาณ หกพันหกร้อย กว่าคนนะครับแล้วก็จะเป็นการสร้างความ อบอุ่นสร้างสัมพันธ์ภายในครอบครัวให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าการที่ใช้ลูกหลานนะครับดูแลผู้สูงอายุเองก็จะส่งเสริมความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวนะครับโครงการนี้เราจะเริ่มในวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับจะเริ่ม kick off ที่โรงเรียนสงวนหญิงที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่อำเภอเมืองนะครับแล้วก็มีนักเรียนเข้าร่วมประมาณ สองร้อย กว่าคนนะครับจะมีวิทยากรจากหลายฝ่ายนะครับทั้งสาธารณสุขจังหวัดนะครับมีทั้งบุคคลภายนอกเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆและเราก็จะกระจายนะครับไปในทุกๆพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็น ปทุมธานีลพบุรีนะครับไปทางอีสานหนองบัวลำพูนะครับนครราชสีมานะครับรวมไปถึงภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์พัทลุงปัตตานีนะครับซึ่งการอบรมนี้เราก็จะทำพร้อมกันทั่วประเทศนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องผู้สูงอายุนั้นจะได้รับการดูแลอย่างละเอียดมากยิ่งขึ้นจากคนภายในครอบครัวแล้วก็ทำให้มีความสัมพันธ์ภายในครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่มาถึงในขณะนี้นะครับขอบคุณครับ
รัฐมนตรีครับ เรียนถามเรื่องคาสิโนนะครับขณะนี้มันมี เสียงคัดค้านมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อเอ่อเรื่อง Entertainment Complex นะครับ ในส่วนรัฐมนตรีเองมองเรื่องนี้ยังไงแล้วมีความเป็นห่วงไหมครับจากการ
ได้ได้ได้เคยให้แนวทางไปนะครับเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนที่ทางกระทรวงพมได้นำเสนอเอ่อข้อสังเกตนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Entertainment Complex นั้นเนี่ยก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่ามีทั้งแง่ดีและแง่ด้อยซึ่งในแง่ดีนั้นคงผมเชื่อว่าทุกท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วแต่ประเด็นที่พมเป็นห่วงก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการค้ามนุษย์รวมไปถึงการค้าประเวณีหรือว่าการสร้างสุขลักษณะที่ทานโทษครับลักษณะนิสัยที่เกี่ยวข้องกับการพนันซึ่งคงต้องใช้มาตรการไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็การดูแลอย่างใกล้ชิดการบังคับใช้นะครับกฎระเบียบอย่างเข้มงวดนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันมันเป็นช่องทางที่จะสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มคนที่กระทรวงพมดูแลอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าพี่น้องคนพิการซึ่งการที่มี Entertainment Complex ในลักษณะนี้นะครับการจ้างงานของผู้สูงอายุหรือการทำงานของพี่น้องคนพิการนั้นเนี่ยสามารถทำได้โดยที่ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับ อาชีพนะครับซึ่งผมคิดว่าจะเป็นการสร้างเศรษฐกิจในชุมชนนะครับให้กับคนกลุ่มนี้ซึ่งที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้รับ <coughs> การจ้างงานเท่าที่ควรนะครับก็เป็นประเด็นที่ทางพรรคชาติไทยพัฒนาแล้วก็กระทรวงพมเราได้นำเสนอกับทางครม.ไปนะครับ
หลายคนบอกว่ามันเป็นเรื่องใหม่มากในสังคมอะฮะและบางคนเสนอถึงขั้นว่าควรจะทำประชามติเรื่องนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมคิดว่าทางทาง พรรคเพื่อไทยนะครับคงได้พิจารณามาถี่ถ้วนแล้วในการที่ทำ นโยบายนี้ออกมานะครับซึ่งทางทั้งกฤษฎีกาและอีกหลายฝ่ายก็ยังมีการบ้านที่ต้องทำเพิ่มเติมซึ่งผมเชื่อมั่นว่าแต่ละประเด็นที่พี่น้องประชาชนกังวลนั้นนะครับก็คงจะได้รับการตอบรับแล้วก็ได้การนำไปแก้ปัญหาและทำให้มาตรการต่างๆนั้นมีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับ
รัฐมนตรีครับเมื่อวานเห็นทางมีทางรัฐบาลบอกว่าคาสิโนอาจจะไม่ได้กำหนดสัดส่วนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับคิดว่ามันควรจะกำหนดครับผม
อ๋อ เอออันนี้ผมยังไม่ได้รับข้อมูลเหมือนกันนะแต่ว่าคงคงต้องขอไปดูในรายละเอียดก่อนยังยังยังคงตอบทันทีเลยไม่ได้เพราะว่าเพิ่งได้ยินข่าวนี้เหมือนกันนะครับมามาจากไหนเอ่ยข่าวนี้ครับ
ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงของ
อ๋อเหรอ
อยากจะถามว่าถ้าโดยส่วนตัวคิดว่าควรจะต้องกำหนดเรื่องคาสิโนไหมครับ
เออผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องคือคือจะทำอะไรในใน Entertainment Complex เนี่ยก็คงจะต้องมีกติกานะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ากติกานี้เนี่ยคนกำหนดจะเป็นคณะรัฐมนตรีหรือว่าจะเป็นคณะกรรมการกำกับนโยบายซึ่งซึ่งผมเองเนี่ยก็อยู่ในรู้สึกว่าในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพมเนี่ยจะอยู่ในคณะกรรมการนี้ด้วยคงจะต้องไปว่ากันในในชั้นนั้นอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณครับ
ตอบได้